วันนี้อยู่กับช่องอีสปอร์ตนะครับวันนี้เราจะมาเล่นแบบมันสามารถแต่งชุดได้ด้วยนะเพื่อนผมเองอยู่บ้านเดียวกันกับผมแล้วมันก็ยิงผมไปหนึ่งครั้งเทียนครับ มันแบบนี้มันจะเป็นปืนเวล7ทั้งหมด
พบศัตรูแล้ว
เลยจากแรกมันสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะครับดูนะครับ หนึ่งแล้วก็ เป็นอันนี้ผมจะแต่งสไตล์นี้ก็แล้วกันใครไม่ชอบก็ไม่ได้ครับ อันนี้ด้วย เบนเอ้ยอย่าเพิ่ง พร้อม เอ้ยเราขอยิงไป มันตายแล้วครับทุกคน ยังไง ถ้าอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ นี่นะ ครับมา โอ้แหลกจริงนะไม่ได้โม้ คนดูไป อย่าเพิ่งยิงนะ ทุกคนไปดู ผมแหลกจริง ที่จะแหลก ตอนที่จะแตกนะตอนนี้ก็ตอนที่จะแตก โอ้ยก็ อะไรอ่ะอะไรเนาะ มันจะไม่แหลกเลยมันโกงหลายรอบแล้วนะ แล้วไอคิวแรกอ่ะ ไอคิวแรก ไม่ได้โกง ที่เราไม่ได้โกง นะไม่ได้โกงเขาใส่เรา ถ้าอยากจะดูนะ คน คลิปนี้อาจจะ ไม่โกงไม่โกง ยิงได้ยิงได้ยิงได้ โอ้ย โอ้ทุกคนผมจะนะ จบไปเพียงแค่นี้